ก็วันนี้ค่ะทาง โมโจ มิวส์ แมนเนจเมนต์ เองเราก็ได้ฤกษ์ดีนะคะ ได้มาเปิดตัวค่ายเรากับสาธารณะนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมงานกันในวันนี้ค่ะ แล้วก็ขอฝากผลงานของน้องๆเราด้วยนะคะ แล้วเราก็มีน้องในสังกัดอยู่ถึง 10 คนด้วยกันนะคะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยค่ะ ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้อยากจะให้ครูต้าได้
ได้เลย <laughs> ครับจริงๆซีรีส์เรื่องนี้เราเตรียมกันสักพักหนึ่งแล้วครับผมแล้วก็ความตั้งใจของทางค่าย
เป็นคนพูดให้เลยค่ะ
อยากจะพูดถึงเรื่องของความเข้าใจกันใน generation หลายๆ generation แล้วก็ความเข้าใจกันของคนสองคน ในการที่มันอาจจะมีเรื่องบางอย่างผิดพลาดในอดีต การที่เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แล้วก็มีขอโอกาสในการแก้ตัวได้ไหม คนที่เคยรักกันในเมื่อมันยังรักกันอยู่ทำไมมันจะกลับมารู้จักกันอีกครั้งไม่ได้ครับผม romantic comedy ครับผมทำยังไงให้แฟนเก่ากลับมาเป็นแฟนเราอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เขินเลยเขินเลย เชื่อว่าหลายคนคงมีประสบการณ์อะไรแบบเนี้ย ครับผม ใช่ครับใช่ครับ น่าจะเป็นต้นเดือนพฤษภาครับ ตอนนี้เราเตรียมงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนักแสดงก็ได้รับการ train แล้ว มีประชุมจากทาง production ของพี่น็อปที่ช่วยจัดการเรื่องนี้ให้กับเราครับผมค่อนข้างจะพร้อมเกือบ 100%แล้วครับตอนนี้ ได้เลยครับ คู่แรกครับ เชิญมาข้างหน้าเลยข้างหน้ามาเชิญแนะนำตัวครับ แนะนำตัวเลย
เอาพูดด้วยกัน
เอาสิ
<laughs> สวัสดีครับ ชื่อก๊อฟคุณวุฒิศิรติกรครับ
สวัสดีครับ ชื่อปีเตอร์ปรัฐกรดวงสว่างครับ
รับบทอะไร
อ๋อสำหรับผมรับบทเป็นอาคินครับ ก็คือเป็นเอเจนซี่โฆษณาครับ ที่เคยเป็นรุ่นพี่ที่เป็นแฟนเก่า
เอ้ย เก่าหรือเปล่า
แฟนเก่ากับเขาเออ
เก่าหรือเปล่า
เก่าดิ
ครับ
เลิกกันแล้ว
ยังครับยังเฮ้ย spoil อีกแล้ว สวัสดีครับก็ชื่อปีเตอร์นะครับ รับบทเป็นทันครับ เป็นเทรนเนอร์แล้วก็เป็นรุ่นน้องที่เขารักครับ
ใครบอก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตกลงเป็นแฟนเก่าไหมครับ
<laughs> ครับ
ไม่เก่าเฮ้ยไม่เก่าครับ
แฟนเก่าครับ
คนหนึงบอกว่าเป็นแฟนเก่าคนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่แฟนเก่าเพราะว่าเรายังไม่เคยเลิกกัน
ใช่
นี่เห็นไหม
โอเค
แนะนำตัวบทบาท แนะนำตัวกับบทที่ได้รับ
ได้ครับก็เยียโชติทัศน์นะครับผมรับบทเป็นดลพัฒน์ครับ ดลพัฒน์ดลพัฒน์นะครับดลพัฒน์เนี่ยก็จะเป็นเอเจนซี่หนุ่มไฟแรงนะครับผมแล้วก็ไปตกหลุมรักคนคนหนึ่งที่ไม่ได้ตรง type เราเลย แต่ว่าไปตกหลุมรักนั่นไงก็ติดตามดูครับ
จริงๆเขามีคู่กับตากล้องแต่วันนี้น้องติดงานที่ต่างประเทศก็เลยไม่ได้มาด้วยครับ
ใช่ ก็เดี๋ยวต้องหาตากล้องแถวนี้
<laughs> พี่คนไหนดี
ประมาณนี้ครับ
ครับผม มาวันนี้
สวัสดีค่ะการ์ตูนกิตยาเอี่ยมหนุมณีค่ะ
รับบทเป็น
แล้วบทเป็นไมค์ค่ะเป็นเลขาของคุณดนค่ะ
เจ้านายสุดเนียบ
ใช่ ใช่ character ก็จะมีความแบบว่า โกโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เวลาเขาแบบให้งานอะไรมาก็จะทำผิดบ้างถูกบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผิด ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อิงธนัชชานะคะ ในเรื่องนี้รับบทเป็นฝ้ายค่ะ ฝ้ายก็จะเป็นผู้ช่วยมือขวาของพี่อาคินเลย มีทำงานอยู่ด้วยกันนะคะ ช่วยพี่อาคินได้ทุกอย่าง ทุกเรื่องจริงๆ ยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องใจของเขาค่ะ แล้วก็ในเรื่องก็จะได้วนมาพบปะกับไมค์เพราะว่าเขาเป็นเลขาของลูกค้าของเราค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ
อ๋อเพราะว่าหลายคนเห็น The Renovation ที่ก๊อฟกับปีเตอร์เล่นไว้เรื่องนี้คนคิดว่าเพราะว่าชื่อเรื่องมันใกล้ๆกันเรื่องแล้วเราบอกว่าสร้างใหม่หัวใจรักอันนี้เริ่มใหม่หัวใจเดิมไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลยครับ มีคนบอกว่านึกว่าต่อกันใช่ไหมเรื่องนั้นจบแล้วไปติดตามดูกันได้ ได้ครับผม
มีเด็กมาเกี่ยวข้อง
จริงด้วยอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่มันเป็นประสบการณ์ที่เชื่อว่าทุกคนเคยเจอแหละเวลาเราเจอแฟนเก่าแล้ววันหนึ่งเราคิดว่าถ้าเขากลับมาเราจะกลับไปหรือเปล่าแล้วก็มันมีเรื่องของความเข้าใจในหลายๆ generation อย่างที่บอกว่ามีรุ่นของผู้สูงอายุแก่ที่เป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราที่จะต้องทำความเข้าใจเรื่องความรักใน gen ถัดมาเรามีรุ่นเด็กๆที่ต้องทำความเข้าใจว่าโลกนี้มันมีความรักในหลากหลายรูปแบบมากเลยเราเตรียมความพร้อมให้เด็กเราเตรียมความพร้อมให้กับผู้ใหญ่แล้วก็นี่แหละครับความรักในสังคมมันอยู่ตรงนี้แหละมันหลายๆ generation อยู่ด้วยกันมีทั้งความอบอุ่นความตลกความขำขันแล้วก็น้ำตาเชื่อว่าน้ำตาเนี่ยมาแน่นอนเลยเป็น comedy ที่น้ำตาเยอะอ่ะ ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ยค่ะ <laughs> ก็ค่ะของทาง Mojo Muse เองนะคะ ก็ในปีนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยเรื่อง Relove นะคะ แล้วต่อจากนี้ค่ะ เราก็ยังมีเรื่อง Fairway of Love นะคะ ซึ่งจะถ่ายทำกันตอนช่วงสิ้นปีนะคะ แล้วเราก็ยังมีโปรเจกต์ต่อไปที่ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2026 ค่ะ ซึ่งก็มีโปรเจกต์ที่น่าติดตามนะคะ เอ่ยชื่อไปก่อนค่ะ มีThe Color Inspired นะคะ ฤดูที่ 5 แต่ละเรื่องเนี่ยค่ะก็จะมีเด็ดๆของเขา แล้วก็มีเรื่องสาเกค่ะ และลงรักนะคะ ซึ่งทุกอันนะมี character ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีเนื้อหา มี content ที่แน่นมากค่ะ ก็อยากจะขอให้ทุกท่านช่วย support แล้วก็ติดตามชมผลงานของ Mojo Muse Management ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ